แหกหูแหกตาบังมึงหน้ามึงคือไผหน้ามึงบ่คือกูไม่แต่จักนิดเลย มึงเบิ่งนี่เห็นบ่นี่มันเป็นคนคนเดียวกัน สักมือนึงกูไปตรวจเลือดมึงเป็นลูกกูบ่มึงเป็นจังซี่บักซัวซ่าเอ้ย
พี่มีของมาฝาก
อิหยัง
ไม่ได้ขาดทุนนะแต่เป็นกำไร
น้องลำเพยว่าที่แฟนกูเว้ยมึงเกาหลีบ่ว่อนกินตีนบ่มึง
สูเปลี่ยนหม่องนั่งกันบ่สู เดี๋ยวเบิ่งไปเดี๋ยวเบิ่งกันไปกันมานี่ตาเหลียกโลกโลโลกโลอยู่นี่โอ้ย
กูบอกมึงจักเธอเลยว่ายังมาอยู่กับลูกสาวกูมึงนี่มันคนมึงมีส้นสั้นวันนะขี่ขันคาขี่คาขี่ไข่ขี่ตะไคร่น้ำ
เรื่องหอหาสีเมืองเลย
อีลำพึง อีไวรัสหัวใจกูจะเหมากูไม่ให้เหมากูจะเหมากูไม่ให้เหมา ระบาย เสื้อมันแรงเสื้อมันแรงทั้งทานไฟเก่าทานไฟใหม่แม่ขอห้ามนะเลิกยุ่งกับลูกอีลำพึง ห้ามทุกคน
กับแก มันต้องคู่กับโก บ่แม่นมาคู่กับลูกหงลูกมังกรอย่างลูกกู
มึงได้เจอกูแน่
กูขี่
บักคู่ดาบ
สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่น้องมาสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแน่บอกพอน้ำแน่ อายมาสี่คน
ผู้หญิงเนี่ย เขาชอบผู้ชาย รวยๆหล่อๆเหรอ
ข้อยอาจสิอยากคบคนหน้าตาคือจั่ง ข้อศอกหมา
คนบ้าเลยหน้าตาเหมือนข้อศอกหมา คนมันรักเนี่ย
ฮักบ้าอีหยังเฮ็ดแนวนี้แหม
คนรักเขาก็ทำกันแบบนี้แหละ
ถึงข่อยสิแลดข่อยก็เลือกเด้อผัวนั่น
อายมาสี่คน
จักปีเลยนะ
5 ปี
5 ปีแล้ว ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
กระเทย
ขี่เล่นเลย